ได้ถามรถถังก่อน รถถังคราวนี้เนี่ยเหมือนกับซอเอบอกว่าซ้อมที่ค่ายลูกที่ไปกองบินของภรรยาตัวเองนะฮะแต่กลับไปซ้อมที่ค่ายซอเอมาจิตรเมืองนนท์มีคนพูดถึงว่าเอ๊ะคู่ซ้อมมีเยอะไหมคู่ปล้ำมีเยอะไหมเทรนเนอร์มีเยอะไหมถ้าเทียบกับค่ายพีเคหรือว่าค่าย สอสมัยนะครับจะกลับไปซ้อมค่ายซอเอไหม
ครับสำหรับผมนะครับ ผมคิดว่า ส่วนตัวผม ผมชกใน ONE มาก็ประมาณก็10 กว่าไฟต์และผมเองก็ดูแลตัวเอง ผมก็ไปค่ายจิมนนท์หรือผมซ้อม มีแฟร์แท็กผมซ้อมทุกค่ายครับ แล้วผมคิดว่าทุกค่ายเหมือนกันหมด แต่แค่ชื่อค่ายไม่ได้ดังมาก ผมคิดว่าไม่อยากให้ทุกคนมองว่าค่ายนี้ค่ายเล็กค่ายนี้ค่ายใหญ่ทุกอย่างมันมีการ support เหมือนกันหมด มีทั้งเป้า มีทั้งเทรนเนอร์ มีทั้งครู และอย่างการฝึกซ้อมของผมเนี่ยผมรู้ตัวเองครับ ผมคิดว่าไอ้ค่ายไม่ได้เป็นประเด็นเลยครับ ว่าจะซ้อมที่ซ้อมไหนซ้อมนั้นอ่อนน้อยไหมคอมเมนต์ทุกคนไม่ได้มาดูผมซ้อม ไม่ผมเป็นคนที่เวลาผมซ้อม ผมจะไม่ค่อยเล่นโซเชียลผมจะเป็นคนที่ ผมถามทุกคนว่า การที่เราจะทำอะไรเนี่ยเราต้องโชว์ทุกคนเหรอครับ เราต้องโชว์ให้คนเห็นตลอดเหรอหรือผมจะกินข้าวแล้วนะ หรือผมจะเตะเป้านะ ผมคิดว่ามันไม่ใช่อ่ะเราโฟกัสที่จะซ้อมวันนี้เราก็ต้องซ้อมให้เต็มที่มากกว่าครับไม่ใช่ว่าค่ายเล็กหรือค่ายใหญ่ผมไม่อยากให้ ทุกคนคิดแบบนั้นนะครับ